เปลวไฟเตรียมตัวให้พร้อม ศึก ONE ลุมพินี 131 กำลังจะระเบิดความมันส่งท้ายเดือนตุลาคมนี้ เตรียมพบกับการแข่งขันสุดเดือดของเหล่านักสู้มากฝีมือถึง 24 ชีวิต ที่จะมาโชว์ลีลาการต่อสู้สุดเร้าใจให้ผู้ชมทั่วโลกได้ชมกันถึง 195 ประเทศเลยทีเดียว การแข่งขันครั้งนี้จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมนี้เริ่มคู่แรก ตั้งแต่เวลา 19:30 น.เป็นต้นไป ไฮไลท์สำคัญของรายการนี้คือการกลับมาเจอกันอีกครั้งของคู่ปรับเก่าที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือคู่เอกสุดมันระหว่าง สุริยันต์เล็ก พ.เย็นยิ่ง กำปั้นหมัดโหดวัย 29 ปีจากมหาสารคามและเดโช ป.บริรักษ์ นักสู้หนุ่มฟอร์มดีวัย 22 ปีจากสงขลาที่จะมาวัดฝีมือกันในกติกามวยไทย รุ่นฟลายเวท น้ำหนัก 125-135 ปอนด์ นอกจากนี้ยังมีคู่เอกภาคอินเตอร์ที่น่าจับตามองอย่าง รุสตัม ยูนูซอฟ ดาวรุ่งไร้พ่ายวัย 18 ปีจากรัสเซียที่โชว์ฟอร์มชนะรวดบนเวทีแห่งนี้ถึง 5 ไฟต์ติดต่อกัน เขาจะมาปะทะกับเพชรสุขุมวิท ต้อมทุ่งใหญ่ กำปั้นพลังแกร่งวัย 27 ปีจากนครศรีธรรมราชในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท ก่อนการแข่งขันสุดมันนี้จะเริ่มขึ้นนักกีฬาทุกคนจะต้องผ่านการชั่งน้ำหนักวัดระดับน้ำในร่างกาย และตรวจสุขภาพอย่างละเอียด เพื่อให้มั่นใจได้ว่านักกีฬาทุกคนอยู่ในสภาพที่พร้อมที่สุด และเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬาเป็นสำคัญหากนักกีฬาไม่ผ่านเกณฑ์ ก็จะมีการเจรจาตกลงกันเรื่องการชดเชยน้ำหนัก เพื่อให้การแข่งขันดำเนินต่อไปได้ และแล้วก็มาถึงผลการชั่งน้ำหนักของเหล่านักสู้ที่จะขึ้นสังเวียนในศึก ONE ลุมพินี 131 คู่เอกมวยไทย รุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ สุริยันต์เล็ก พ.เย็นยิ่ง 132 ปอนด์ เดโช ป.บริรักษ์ 132 ปอนด์ คู่รองมวยไทย รุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี 139.8 ปอนด์ กฤษณะดาวเด่นมวยไทย 139.2 ปอนด์ มวยไทย รุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ บัวเขียวปอเปาอิน 138 ปอนด์ แมมมอสสอสลาชีพ 137.6 ปอนด์ มวยไทย รุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ เพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่ 134 ปอนด์ โมฮัมเหม็ดตาฟิก 134 ปอนด์ มวยไทย รุ่นอะตอมเวท 105-115 ปอนด์ กาเบรียลเลโมราม 114.2 ปอนด์ น้องฟ้าสายท็อปพีเคแสนชัย 114.4 ปอนด์ มวยไทย รุ่นอะตอมเวท 105-115 ปอนด์ อิคิวซังสอสลาชีพ 114.4 ปอนด์ ดาวแดงเอนนี่มวยไทย 114.2 ปอนด์ มวยไทย รุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ รุสตัม ยูนูซอฟ 134.8 ปอนด์ เพชรสุขุมวิท ต้อมทุ่งใหญ่ 134.8 ปอนด์ คิกบ็อกซิ่ง รุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ จูช่วย 143.4 ปอนด์ อาเธอร์คลอป 144.2 ปอนด์ คิกบ็อกซิ่ง รุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ กาเบรียล เปเรรา 145 ปอนด์ ทากุ 144.6 ปอนด์ การต่อสู้แบบผสมผสาน รุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์ อเล็กซานเดอร์ คาน 155 ปอนด์ เซอิยามัสดะ 154.4 ปอนด์ มวยไทย รุ่นอะตอมเวท 105-115 ปอนด์ จีเชงฟิบิโล 114.4 ปอนด์ เมดิสันคลัต 113.6 ปอนด์ การต่อสู้แบบผสมผสาน รุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ ชาซาดาอาตาเอฟ 135 ปอนด์ เมราบแมมแม่ซาดา 134.4 ปอนด์ อย่าพลาดศึก ONE ลุมพินี 131 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมนี้ แฟนๆ กีฬาชาวไทยสามารถซื้อบัตรเข้าชมในสนามได้ทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์ และรับชมการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ ช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น. Facebook ONE Championship Thailand เริ่ม 19:30 น. YouTube ONE Championship บางประเทศ เริ่ม 19:30 น. watch.oneic.com บางประเทศ เริ่ม 19:30 น.แล้วคุณล่ะตื่นเต้นกับคู่ไหนมากที่สุด คิดว่าใครจะคว้าชัยในศึกครั้งนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย